สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์
สวัสดีค่ะ พบกับน้ำหนึ่งแล้วก็พี่เป็กอีกเช่นเคยที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหกแล้ววันนี้น้ำหนึ่งกับพี่เป็กพามาโซนด้านหลังนะคะ
อืมครับ ครับ
พามาวันนี้ก็คือหัวข้อพาเดินเรื่อยๆ พาดูสิ่งที่น่ารับชม
ครับผมก็คือข้างหลังนะ จะมีเป็นประเภท พี พี วี ครับ รถครอบครัวแบบเจ็ดที่นั่ง
ค่ะ อืม
นะแบบเครื่องดีเซลอ่ะนะครับเป็นโครงสร้างรถกระบะแบบ
ค่ะ
พี พี วี แล้วก็จะมีเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ รวมถึงห้าที่นั่งแบบ เอส ยู วี ขนาดเล็ก เอ็ม พี วี ด้วย
เดี๋ยววันนี้หนูจะพาไปรับชมรถที่น้ำหนึ่งกับพี่เป็กไม่ค่อยพาเดินมาดูดีกว่า
พาดูกัน
แล้วก็รู้สึกว่ามีรถเข้าใหม่มาสองคัน
คันไหน อ๋อครับผม
สองคันไหมจริงมันเข้ามาหลายคันแหละ แต่ว่าหนูเห็นรถที่แบบว่าแปลกๆมาคันนึงมันไม่เคยเข้ามานะมาด้าไงพี่
ครับ อืม อ่ามีมาด้าที่เป็นสีออกเทาแลมโบเนาะแล้วเป็นรุ่นพิเศษ
รุ่นรุ่นรุ่นที่แบบว่าเราไม่เคยเข้าเอาเข้ามาเดี๋ยวพาไปโฉบๆนะคะ
ครับผม
แล้วก็มีเจ็ดที่นั่งคันนี้กันก่อนเลยดีกว่าไหม
ครับ อ่ะ มาดู Xpander
Xpander นะคะ Xpander เป็นรถที่เราก็โฉบๆพามาดูนะ แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยที่แบบเจาะจงอ่ะ
ครับ ว่างคันเดียวแล้ว
แต่ว่าคันนี้เคยพามาดูอยู่นะคะแต่ว่า
ครับผมตอนเข้าใหม่ตอนนั้น
อ่าเดี๋ยวพามารับชมกันอีกอีกนะคะ คือยังว่างอยู่ถ้าใครสนใจรถเจ็ดที่นั่งนะยี่ห้อตัวมิตซูนะคะ
ครับ
นี่ตัวนี้เป็นตัว Xpander ที่เป็นย่อมาจาก Pajero
อ่าครับ
ดูไฟหน้าเขานี่ไฟหน้าเขาใหญ่นะคะ
ตกแต่งคล้ายกันต้องบอกงี้ การออกแบบคล้ายกัน
อืม
แล้วคันนี้ราคาดี ห้าห้าเก้า ปียี่สิบสอง
ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์แสนสองเป็นตัว หนึ่งจุดห้า จี ที เป็น Xpander นะคะ สีขาว
อืม
เจ็ดที่นั่งสนใจทักมาได้เลย ในเรื่องของออปชันไม่ต้องพูดถึงนะคะ ออปชันเขาก็ให้มาครบคัน
คันนี้มีจอ Android ด้วย
อ่า ออปชันมาให้ครบคันเลยนะคะ
ไปดูภายในสักเล็กน้อยนะครับ
สนใจทักเข้ามาได้
คันนี้ว่างนะยังไม่ติดจองนะครับ เจ้าของเดิมติดจอ Android สิบ นิ้วมาให้แล้ว แอร์เป็นปรับดิจิตอลออโต้นะครับ เป็นเจ็ดที่นั่งที่ผมว่าน่าใช้นะ ถ้าถ้าให้พี่เลือกนะ
อืม
พี่เลือก Xpander มากกว่า Veloz นะ พี่ว่ามันน่าใช้กว่านะครับ
อือฮึเวลอสเขาจะดูแบบยาวๆหน่อย
แล้วก็ Veloz ราคาตึงกว่า อ่ะผมยกตัวอย่างดีกว่า
แต่ว่า
ปียี่สิบสองเนี่ย Xpander นี่ห้าห้าเก้าใช่ป่ะ ถ้า Veloz เท่าไหร่หกหกกว่า
Xpander ถ้าหนูมองภายในอ่ะหนูดูแบบเหมือนหลังคาเขาจะโป่งกว่า
ใช่
เหมือนเขาดูโล่งกว่า ถ้าในความรู้สึกหนูนะ
พี่ว่ามันดูสูงกว่านะ
อืม ใช่ใช่มันดูสูงกว่า
ดูมันดูสูงกว่า
นะคะ ได้เป็นเบาะหนังเจ็ดที่นั่งนะคะ ก็สนใจทักเข้ามาได้เลย ใครไม่อยากได้เครื่องใหญ่ อยากได้เครื่องพันห้านะคะ
ผ่อนเก้าพันสี่ ห้าห้าเก้า
อืม
ผ่อนเก้าพันสี่ เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ
ค่ะ
เบาะหลังก็พับง่ายๆครับ ดึงขึ้นแล้ว
พับลงเลยแล้วก็พับเรียบ
เราปัดลง แล้วพับเรียบด้วยนะนี่
อ่ะใช่พับเรียบ รู้สึกว่าเวลอสเขาไม่น่าจะพับเรียบนะคะแต่ว่า
ใช่มันจะเหลือขึ้นมา
แต่ว่าถ้าความคิดหนูเวลอสเขาจะดู
อ่ะน้ำเนื้อหัวมาตรงนี้เอาหัวมาตรงนี้
ทำไมเอ้า แต่คิดดูว่าถ้าถามน้ำหนึ่งนะ
ปิด ครับ
เวลอสเขาจะดูภายในดูเหมือนดูหรูอ่ะ
อ่าครับผม
อ่ะภายในเขาจะดูหรูแต่ถ้า
แล้วแต่ชอบ
ถ้าใครชอบ
แต่ออกมาใหม่ป้ายแดงพอกันแต่ว่ามือสองอันนี้ถูกกว่า
แต่ถ้าใครชอบโตโยต้าก็ไปเล่นโตโยต้านะอ่ะ
ครับผมเครื่องพันห้าเช่นเดียวกันมาข้างๆนี่ไหมเพิ่งเข้า
ค่ะ อ่ะคันข้างๆได้เลยนะคะเพิ่ง
หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง
เพิ่งมาเสียบเมื่อกี้เลยนะคะ
อืม
เมื่อกี้ตากล้องเพิ่งเอาไปถ่ายรูปมานะ
ไปถ่าย
คันนี้เป็นตัวนิสสันนะคะอเมร่าเป็นรถอีโคคาร์
อ๋อ คันนี้ สามหกเก้าป่ะปียี่สิบสองไม่ไม่สี่หรือหมื่นหรือหกหมื่นเนี่ยแหละ
ปียี่สิบสองไมล์หกหมื่นสี่สามแสนหกหมื่นเก้าพันค่ะ
อืม
ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ อี แอล เดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆสำหรับ Eco Car เขาจะเป็นตัวเทอร์โบและ
พันเทอร์โบ
แบบประหยัดนะคะ
ผ่อนหกพันหนึ่ง
อ่ะผ่อนสบายๆ
ผ่อนถูกมาก สามหกเก้าครับได้ปียี่สิบสองไม่หกหมื่นผ่อนหกพันหนึ่งตลอดสัญญา
ให้ความประหยัดเข้ามาเพิ่มเข้ามาอีกนะคะ
ใช่
และเป็นสีสีเทาดำด้วยสีดูดี
คันนี้ไหมคันหนึ่ง
อ่ะมาดูคันต่อไป
คันนี้พี่จำได้ว่าเป็น สามจุดศูนย์ Ultimate เลยนะแต่เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนล้ออ่ะ
อือฮึ อ่ะได้เป็นล้อล้อแต่งมานะคะ
ใช่
ตัวนี้เป็น Isuzu Mu X นะคะ เป็นตัว สามจุดศูนย์ ภายในได้เป็นเบาะสีน้ำตาลเพิ่มความหรูหราเข้ามานะคันนี้
ครับ เปลี่ยนล้อมานะคันนี้ นะอ่ะรถล็อกนะครับขออภัยนะรถล็อก
ล็อกเหรอพี่เป๊ก
คันนี้ก็เข้ามาใหม่ครับมีชุดแต่งอะไรอะไรต่างๆให้แล้ว
ตัวไหนเอ่ย
คันนี้
อืม
อืม
ตัวนี้รู้สึกว่าน่าจะขับสี่นี่เห็นไหมมันขับสี่
ใช่
ปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ไมล์ หกหมื่นสี่พันโลเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะคะ
เก้าเก้าป่ะ ครับได้ไม่หลักหมื่นนะนะครับเก้าเก้าเก้า
ไมล์หลักหมื่นอยู่ ไมล์หกหมื่นสี่นะคะ
ใช่ครับไปน้ำหนึ่งเราไปดูคันไหนกันต่อดีโซนข้างหลังไหมไอตัวที่ที่เราพูดไปมาด้าไหมตัวพิเศษ
มา อ่าเอ้ยนี่นี่นี่ซีเอชอาร์
อ่าคันนี้ก่อน
ไหม ซี เอชอาร์
เอชอาร์ วี เมื่อวานเราก็โฉบไปนะที่โอ๊ตถ่าย
ไหนตัวไหน
คันเนี้ยที่เราถ่ายเมื่อวานข้างหน้าเออเอชอาร์
ซีเอชอาร์วันนี้พี่เป๊กพูดผิดนะ
วี
เมื่อวานหนูพูด เมื่อวานหนูพูดผิดเห็นไหมวันนี้พี่เป๊กพูดผิด
ไปพูดไปพูดซี เอสอาร์ อ่า
อ่ะ ตัวนี้เป็น
ซีเอสอาร์นะ ไฮบริดไฮปีสิบแปด
อืม ค่ะ
ไมล์เท่าไหร่แปดเก้าหมื่นอ่ะ
อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ราคาอยู่เท่าไหร่นะพี่เป๊ก ตัวนี้รู้สึกว่าเป็นตัว
สี่เก้าเก้า
ตัวท็อปนะคะ เป็นตัวท็อป
อืม
สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ดูภายในสักนิดนึง ก่อนหน้านี้เราพาไปดูสีแดงสีอะไรนะ
อืม
สีแดง สีน้ำเงินสีน้ำเงินไปแล้วนะสีน้ำเงินไม่ว่างแล้วนะ
ใช่ แต่ผม แต่แต่สีดำเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสีที่คนซื้อง่ายกว่าสีแดงกับฟ้าแล้วกันเอา
พี่แต่ว่าสีฟ้าไปก่อนเพื่อน
นะครับ ผมถูกด้วยแต่ผมว่าอันเนี้ยเพิ่มสองหมื่นแต่ไมล์มันน้อยกว่านะครับ
อืมภายภายใน
ได้ไมล์เก้าหมื่นห้า
ภายในหอมจัง
ใช่เขาคือเจ้าของเขาพึ่งนี่นะ
สปาแล้วก็เอามา
นะครับสปารถมานะกลิ่นกลิ่นหอมนะแล้วก็
อืม
ผมดูก็รู้แล้วว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาดี
รักรถมาก
สังเกตเออเป็นคนรักรถนะสภาพกริปเลยนะนี่คือเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะ
สภาพนี้
ยังไม่ได้เก็บงานแต่สภาพสวยมาก
ดูดิ
นะครับมีกระจกตัดแสงออโต้มีกล้องบันทึกหน้าครับและน้ำหนึ่งรู้ไหมว่ารุ่นท็อปอ่ะเขามีอะไรเพิ่มขึ้นมา
อืม มี cruise control
high กับ mid อ่ะต่างกัน
มี cruise control
cruise control นี่เขามีตั้งแต่ entry แล้ว
มีการเตือนการออกนอกเลน การเตือนก่อนการชน
ใช่ อ่า ตัวท็อปนะครับมีเพิ่มมาก็คือแจ้งเตือนชนหน้าแจ้งเตือนออกนอกเลนและอีกหนึ่งอย่างคือ
ค่ะ ค่ะ
Blind Spot Monitor อันนี้ใช้งานจริงใช้งานดีนะ
อืม
รถพี่ก็มีนะครับก็คือเวลามีใครจะแบบขับมาข้างๆเนี่ยแบบระยะแบบห่างกันประมาณสักสามเมตรข้างหลังนะไฟมันตรงเนี้ยข้างๆสีส้มเตือนเลยนะ
อ่ามันเหมือนแปลว่ามุมอับอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เราได้เห็นว่าไฟสีส้มเตือนแสดงว่ามีรถอยู่ในมุมอับของเราฝั่งซ้ายฝั่งขวาเขาก็จะเตือน
สี่เก้าเก้าน้ำหนึ่งผ่อนอยู่ แปดพัน กว่าบาทนะ แปดพันกลางๆนะครับนี่อ๋อพี่รู้แล้วทำไมรถถึงหอมน้ำหนึ่งดูนี่
ค่ะ
ดูนี่
มีน้ำหอม
ดูนี่ดูนี่นี่ น้ำหอมนะครับเขาติดอยู่ รถเลยหอม
<laughs> พี่ไปเฉลยทำไม
อ่า
นี่ให้ดูด้านหลังนะคะ อ่ะ อันนี้เขาก็จะต้องมีที่
แผ่นนี่ห้ามหายนะ
อ่ะ นี่เขา
เบิกศูนย์แปดพัน
อุ้ยหลาย หลายบาทอยู่เด้อ
ใช่เนี่ยแผ่นพลาสติกอย่างเงี้ยเบิกศูนย์นี่แปดพันนะครับ
นี่ อ่ะ อ่ะ ติดเขาติดไว้ข้างหนึ่งก่อนละกันเนาะ อันนี้ก็เบาะพับได้ด้านหลัง คือรถรุ่นนี้มันเป็นรถแบบว่า เป็นรถแบบเป็นเอกลักษณ์เขาเลยอ่ะ คือตูดเติร์ดเนี้ยแบบเป็นเอกลักษณ์เขาได้เลยนะเนี่ยมองออกเลยเดี๋ยวเปิดตรงนี้
ครับ เป็นทรงแบบ sport coupe ครับนะ
สนใจทักเข้ามา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน
สี่เก้าเก้า ดูราคาคันนี้พี่หน่อย
คันนี้ใช่ไหมอ่ะน้องเขารีวิวนี่ตัวเนี้ยมันเป็นตัวตัวเข้ามาใหม่
มาด้าสอง
มาสด้าสอง รถแบบว่าน่ารักน่ารัก
ราคาเท่าไหร่นนท์ สี่หนึ่งเก้าปีอะไรครับ สองพันยี่สิบสามแต่สี่หนึ่งเก้าเอง
จดยี่ห้า
เลขไมล์แค่เก้าพันสามครับ
เฮ้ยไมล์เก้าพันนะอันนี้ผมบอกเลยว่าไมล์เก้าพันเนี่ยเหมือนแบบรถเขาใช้งานแป๊บเดียว
เฮ้ยได้กุญแจสองดอกด้วย
อ่าคุณแล้วกุญแจเขาเท่นะเป็นแบบเหมือนพวก บี เอ็ม อ่ะเป็นการ์ด นะ
พี่เป๊กคันนี้มันเป็นเอ่อปียี่สิบสามจดยี่สิบห้าเลย
รุ่นรุ่นย่อยอะไร
เป็นรุ่นย่อยคือมันเป็นตัว หนึ่งจุดสาม C Cab Pop
อ่า
Hatchback ใช่ไหมอ่านถูกไหม เอ่อ C Cab Pop
ซี แคท Pop นะครับปียี่สิบสามไมล์เก้าพันสี่แสนหนึ่งหมื่นเองเหรอสี่หนึ่งเก้าเหรอ
อืม ใช่ค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันไมล์เก้าพันโล
ถูกมาก ถูกมากนะครับ
เออ ดูด้านหน้าเขาก็ดูแบบดูเออป๊อปป๊อปให้มันเข้ากับล้อด้านข้าง
ไม่น้อยนะไอ้หลังคาขาว
มัน เออหลังคาขาว
เราเคยเจอแต่หลังคาดำนะนี่หลังคาขาว
กระจกมองข้างสีขาวด้วย
เขาตกแต่งมานะเป็นแบบขาวหมดเลยนะ ขาวตัดกับเทาแลมโบนะครับสภาพสวยนะมีจอกลางกล้องถอยให้คุณครบแล้ว
ยังมีนงมีน้ำอยู่เลยบ่งบอกว่าเป็นรถเข้าใหม่มาจริงๆ
ใช่เพิ่งเข้ามา ใครหาอยู่ครับสี่หนึ่งเก้าคันนี้
เออ น่ารักน่ารักนะคะ เป็นรถน่ารักจริงๆอ่ะคันนี้ ดูท้ายหน่อย
อืม
ว้าว
นะครับอ่ะ
มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วย
เราไม่รบกวนน้องเขาแล้วนนนนถ่ายต่อเลยพี่ขอโทษ ครับผม
ไปดูกันต่อ
ไปเราไปดูคันอื่นต่อนะครับเผื่อใครสนใจนะครับรถมือสอง มาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ครับมีมากกว่าสี่ร้อยคัน อันหนึ่งเราไปดูโซนไหนกันต่อดี
เราไปดูโซนเล็กๆรถเล็กรถเก่งเล็กมั่งไหมหรือว่า
ได้
ค่อยๆเดินไปวันนี้เราจะพาดูทุกคันแหละ
ทุกคันจริงเหรอ
พาดูทุกคัน พาดูทุกคันที่เราอยากให้ดูอยาก
ครับผม
พาดู
ปะเรามาดูโซน
แล้วหนู
ซีอาร์ วี ไหมข้างหน้า
ไปดูโซน ซี อาร์ วี มั่งก็ได้อ่ะ
ปะเดี๋ยวพาดู
หนูจะบอกว่าช่วงนี้นะคะรถยังไม่เข้า
ซีอาร์ วี ครับ
ถ้ารถเข้ามาใหม่หนูกับพี่เป็กวิ่งเข้าหาแน่นอน
เออมันมีเข้ามาแหละแต่ว่ามันเป็นแบบเข้ามาคันสองคันนะมันไม่ได้แบบเข้ามาเป็นล็อตแต่รู้สึกว่าวันเนี้ย
มันไม่ได้เข้ามาเป็น trailer
ที่พี่เห็นในห้องจัดซื้อเขาจะมี trailer เข้าอยู่นะแต่ช่วงบ่าย
หมออ่ะงั้นก็ต้องรอดูคลิปถัดไป
มีเอาติสอะไรแบบเนี้ยที่มันเข้ามา
คือวันนี้เมื่อวานอ่ะมันเข้ามาสองคันก็คือ ซี เอส อาร์ กับไอตัว Mazda นั่นแหละบางทีเขาจะเข้ามาทีละคันสองคันแล้วก็ถ้าแบบใกล้ๆที่เขาไปหามาได้แล้วก็อันนี้เดี๋ยวจะลงมาแบบ
ครับ ครับ
trailer แล้วก็รีบมาเลยนะ
ได้เลยมาน้ำหนึ่งดูคันไหนก่อน
มาดู มาดู ซี อาร์ วี กันบ้างค่ะพี่จ๋าหนูจะบอกว่า
คันนี้ไหม หนึ่งศูนย์
ซี อาร์ วี ก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้เป็นรถ Honda เขาเรียกว่าอะไร Honda แบบหรูอ่ะ
อ่ะ Honda แบบ เอส ยู วี ขนาดใหญ่และหรูครับ
อ่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Honda ซี อาร์ วี สองจุดสี่ อี เอส นะคะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เจ็ดเก้าเก้า เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อี เอส นี่คือตัวท็อปเครื่องพันเอ่อตัวท็อปห้าที่นั่งมีซันรูฟแล้วแล้วก็ขับสี่ด้วย
ห้าที่นั่ง ค่ะ
นะครับไมล์แสนสองเจ็ดเก้าเก้าผ่อนหมื่นสามนิดๆอ่ะหมื่นสามต้นๆนะ
อือหือ แล้วก็
ได้เป็นตัวท็อปเลยส่วนคันนี้
แล้วก็ตัวนี้ ซี อาร์วี
อีแอล ป่ะ
สองจุดสี่ อี แอล แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน อี แอล เป็นตัวท็อปของเจ็ดที่นั่ง
เจ็ดที่นั่ง
คันนี้นะคะปียี่สิบเอ็ดเหมือนกันไมล์แปดหมื่นสองพันโลอันนี้
ครับ
แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน มันขยับขึ้นมาไงเพราะว่าอันนี้มัน
ใช่ ไม่หลักหมื่น
เจ็ดที่นั่งไงแล้วก็ได้ไมล์หลักหมื่นด้วยจริงๆคันนี้เป็น
ครับ
ซี อาร์ วี สีขาวอีกคันนึงนะเมื่อวานเห็นลูกค้ามาโฉบไปนะไปแล้วแล้วก็เอาคันนี้มาแทนนะคะเป็น
ครับ
Honda เอช อาร์ วี อ่าตัวตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ทำงานสองระบบเบนซินแล้วก็เอ่ออะไรนะไฮบริด
ไฮบริดนะครับเป็น
อ่ะ
เอ่อเขาเรียกว่า อี เอช อี วี อ่ะเนาะ
อี เอชอีวี
เป็นเครื่องพันห้าแล้วด้วยตัวท็อปเป็น อาร์ เอส ครับกระจังหน้าจะไม่เหมือนกับตัวอื่นนี่กระจังหน้าสวยเลย
ค่ะ แต่ว่ามันจะคนละ segment กับ ซี อาร์ วี นะซีอาร์
มันจะ
วี มันจะเป็น สองจุดสี่
ครับ
อ่าแต่อันเนี้ยมันจะเป็นตัวถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินจะเป็น หนึ่งจุดแปด แต่อันนี้เป็นตัวหนึ่งจุดห้า
ขนาดเล็กกว่า
อืม
นะครับก็เหมาะกับขับในเมืองอ่ะเนาะออกนอกเมืองได้อยู่แล้วแล้วก็พื้นที่ด้านหลังอ่ะมันจะแคบกว่าแต่ถ้าคุณต้องการแบบคนนั่งหลังนั่งสบายๆมีครอบครัวนั่งหลังบ่อยๆอ่ะก็ไป
ค่ะ ค่ะ
ซี อาร์ วี นะแต่ถ้าเน้นนั่งกันแค่สองคนผมว่าเนี่ยจะเหมาะกว่า
อือหือ
ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่เดี๋ยวนะ
แปดเท่าไหร่
หนึ่งจุดห้า อี เอช อี วี อาร์ เอส ปียี่สิบสองไมล์
ครับ
เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลคันนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน
เจ็ดแปดเก้าเฮ้ยไม่แพงนะถ้าเจ็ดแปดเก้าอ่ะราคาดี
ส่วนคันนี้นะคะปรับราคาลงมาจาก แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน น่าจะเป็นห้าที่นั่งแหละตัว E อ่ะเป็นตัว
E เจ็ดที่นั่ง
E เจ็ดที่นั่ง
ตัวเริ่มต้นเจ็ดที่นั่งครับ
อ่าตัวนี้ปียี่สิบเอ็ดเพราะหนูเห็นเจ็ดเก้าเก้าไง
ครับผม
อ่าตัวนี้เป็นเจ็ดที่นั่งเป็นตัวเริ่มต้นปียี่สิบเอ็ดเหมือนกันอ้าวปียี่สิบเอ็ด เจ็ดเก้าเก้า เท่ากับห้าที่นั่งตัวท็อปเลย
เราไปเอาอันนี้คุ้มกว่า
แต่ถ้าใครอยากได้เจ็ดที่นั่งก็เป็นคันนี้แต่ถ้าใครอยากได้ห้าที่นั่งตัวนั้นไม่ได้ตัวท็อปไง
ครับผม
นะคะ
มาเรามาดูตรงนี้กันต่อน้ำหนึ่งมีกระบะสองคันที่ผมว่าน่าสนใจนะ นี่สองคันนี้เข้ามาใหม่ครับมี X Series แล้วก็ Navara เป็นสี่ประตูออโต้ อี แอล ด้วยแต่เดี๋ยวเราดู X Series เกียร์ธรรมดาก่อนอันนี้
อ่าได้ X Series คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะได้เป็นสีขาวมานะคะ
ปียี่สิบสองไหม
เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เข้ามาแต่สีดำ
ไม่สี่หมื่น
คนถามหาสีขาวพี่จ๋าอย่าบอกนะว่าสีขาวเข้ามาพี่จะถามหาสีดำ
ครับสีดำหมดแล้ว
<laughs> ใช่นะคะส่วนใหญ่ลูกค้าสีขาวมาถามหาสีดำพอมีสีดำถามหาสีขาว
สีดำสามคัน แต่พี่ว่า X Series สีขาวสวยสุดนะ
อ่ะ X Series สีขาวนะคะคันนี้นะเป็นตัว สามจุด เอ้ย หนึ่งจุดเก้าเป็นแคปสี่ประตู
หนึ่งจุดเก้า
หนึ่งจุดเก้า X Series ปี ยี่สิบสอง เกียร์ธรรมดา ไมล์ สี่หมื่นหกพัน
อืม
โล ไมล์น้อยมากคันนี้
ครับราคา
หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
อ่ะเกียร์ธรรมดาหกเจ็ดเก้าครับไม่สี่หมื่น
ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน ได้ไหมหมื่นเอ้ยหมื่นสองขอโทษ
ประมาณหมื่นสองหมื่นสองเกือบเกือบหมื่นสองหมื่นหนึ่งไปปลาย
หมื่นสองหมื่นสองพี่จ๋าขอโทษทีนะผ่อนอยู่ประมาณหมื่นสอง
อ่าประมาณนี้นะครับ สภาพสวยนะ เป็นตัวแต่งเดิมโรงงานนะครับ X Series มี sport bar roll bar อย่างแบบนี้ให้คุณแล้ว นะ
ขับสนุกแหละ
liner ก็โอ้โหดูดิใหม่กิ๊บ
ขับสนุกแหละเกียร์ธรรมดานะคะไม่ไม่ไม่ง่วงแน่นอนนะคะตัวนี้มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดได้แบบว่า
อืม ครับผม ครับ
ลวดลายของ X Series นะคะ
ปาน้ำหนึ่งเรามาปิดท้ายกันที่นาวาร่าสีแดงเกียร์ออโต้ปีสิบเก้า ไม่แน่ใจว่าจดยี่สิบหรือเปล่า นะครับคันนี้ราคาประมาณสี่แสนกว่าบาทอ่ะ หนึ่งเช็คให้พี่หน่อยเพิ่งเข้ามา
อ่ะนิสสันนาวาร่าสี่ประตูนะคะพี่เป๊กคันนี้มันทะเบียนอะไร
ไม่นาน พะเยาอ่ะสามศูนย์สี่หก
อ่ะปี สองพันสิบเก้า เป็นสี่ประตู สองจุดสี่ อี แอล Black Edition เกียร์ออโต้
อืม
ไมล์ หนึ่งแสนกับอีก หกพัน โลคันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
สี่เจ็ดเก้านั้นได้ Black Black Edition อี แอล นะครับเป็นตัวท็อป
ค่ะ
จอจะใหญ่
เป็น อ่ะ
จอจะใหญ่แล้วก็ได้สี่ประตูออโต้ยกสูง
คือตัว Black Edition หนูรู้สึกว่าเขาจะมีมาสามรุ่นนะพี่เป๊กถ้าเป็นตัว cab ตัว cab จะไม่มีออโต้
ใช่
ตัว cab จะเป็นตัว manual แต่ออโต้อ่ะเขาก็จะมี
จะมี E กับอี แอล
อ่าจะมี E กับ อี แอล นะคะก็จะเป็นตัวสองรุ่นย่อยที่เป็นสี่ประตูรู้สึกว่าป้ายแดง
ครับ
แปดแสน กว่าป่ะอ่าคันนี้
อืม ตอนนี้เหลือสี่กว่าๆหายไปครึ่งนึงนะครับแต่ได้แต่ได้เป็นแบบกระบะเกียร์ออโต้เนาะ
อ่า สนใจทักมา ค่ะ
มาวันนี้เราก็ไหลๆมาประมาณนี้ดีกว่า
คือหลายๆนะคะพามาดูรถที่หลายๆท่านอาจจะแบบว่าเอ้ยหนูก็พามาดูแหละพามาดูรวมๆเดี๋ยว
ซี อาร์ วี คันนะ
อ่ะดูคันนี้ไหม มาก่อนเมื่อกี้จะปิดท้ายใช่ไหมมาดู ซี อาร์ วี คันนี้ คันนี้เป็น ซี อาร์ วี อี เอส ห้าที่นั่งเป็นตัวท็อปปียี่สิบเอ็ดเหมือนกันไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพัน
อืม
โลคันนี้ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน
ครับผม
อ่ะอันนี้อาจจะตึงๆหน่อยไหม
ตึงๆหน่อยเอาคันนู้นคุ้มกว่าสัวหกหมื่น
ตึงๆหน่อยนะคะ คันนู้นมันเจ็ดมันเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันอ่ะก็อยู่ที่ลูกค้าตัดสินใจได้เลยใครสนใจรถรุ่นไหนทักมาได้เลยแต่หนูรู้สึกว่าคนน่ะน่าจะดูคลอสเยอะนะเดี๋ยว
เจ็ดเก้าเก้า ทำไมแสนสอง ครับผม อืม
วันไหนถ้าคลอสเข้ามา
คอร์สมันไปอยู่นู่นเยอะ
เออถ้าวันไหนที่คลอสเข้ามาเยอะๆนะคะเดี๋ยวหนูกับพี่เป็กจะพาไปดูวันนั้นพาดูคลอสทั้งคลิปเลย
หกแปด อ่ะหรือนะครับตอนเนี้ย เอช อาร์ วี Cross เข้ามาพอสมควรเลยนะครับแต่มันเจาะสเปซสปากันหน่อยถูกใจทักไลน์เข้ามาเดี๋ยวส่งรายละเอียดส่งรูปให้ดูเพิ่มเติมด้านล่างได้เลย
อืม ได้เลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งกับพี่เป็กขอตัวลาไปก่อนละกันนะคะพี่เป็กปิดจบเลย
ครับ อ่ะวันนี้ประมาณนี้ใครสนใจก็เข้ามาหน้าร้านนะครับแจ้งเลยว่ามาหาเป็กกับน้ำหนึ่งครับเดี๋ยวจะเลือกคันที่คุ้มที่สุดให้นะครับเรามี
ได้ค่ะ
detail นะครับเจาะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับได้ไปคันที่ผมกับน้ำหนึ่งเลือกให้คุ้มแน่นอนวันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ